สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโตชิบ้านะครับ รุ่นนะครับ 32L2550VT นะครับ อาการตัวนี้ขึ้นฟ้องว่า USB มีปัญหานะครับ ก็ที่จริงคลิปนี้ก็ผมก็ลงไปประมาณ 2 คลิปแล้วครับ แต่บางคนก็ยัง ติดต่อถามมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลง รายละเอียดดูนะครับว่า ทำแบบไหน เราจะหายนะครับ ก็ลองดูอีกทีแล้วครับ คลิปซ้ำๆกัน ก็ซ้ำแต่ก็มีประโยชน์ครับ สำหรับ มือใหม่อยากลองอยากทำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับ ก็นี้นะครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องมาก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ การใช้งาน USB มีปัญหาโปรดนำอุปกรณ์ USB ทั้งหมดออกจากโทรทัศน์และเปิดโทรทัศน์ใหม่โดยดึงสาย AC ออกอันนี้ดึงออกแล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ครับ เนี่ยครับ แกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้เรามองที่บอร์ดตรงนี้ครับ ตำแหน่ง USB นะครับ ตำแหน่ง USB ตัวนี้ นี่ครับ ตำแหน่ง USB ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น C ไฟที่มาเลี้ยง USB นะครับ ซึ่งจะเป็น 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ขั้วลบนะครับคนนี้ขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะครับ
พี่รบกวนหน่อยดิครับ
สักครู่นะครับ ครับในด้านการถอดนะครับ ก็ระวังกันหน่อยนะครับ ก็คือระวัง R ชิปนะครับ R ตัวเล็กเนี่ย1 2 3ตัวเนี้ยอย่าให้หลุดหายนะครับ ต้องใช้ปลายหัวแรงแหลมๆนะครับ มันจะบัดกรีง่ายนะครับ เมื่อออกแล้วครับ แล้วเราลองเสียบปลั๊กดูครับ ตัวนี้ที่จริง ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีครับ มันต้องใช้บางคนใช้ไฟเสาอากาศครับ เราต้องเสียบนะครับ ต้องมีไฟ5โวลต์นะครับ ก็โยงอย่างที่บอกครับ1เข้าขา6ครับ1เข้าขา6ก็คือจะเอาไดโอดก็ได้ครับหรือจะต่อตรงก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ การต่อตรงถ้าไม่มีอะไรช็อตก็ไม่มีปัญหานะครับ อะไรช็อตหมายถึงสายเสาอากาศช็อตสายไฟเลี้ยงครับ แต่ถ้ามีไดโอดคร่อมผ่านก็ได้นะครับก็ลองดูครับ บวกมาทางนี้ครับไดโอด401 40ถึง407ครับ 1N นะครับ407ครับ โอเคเดี๋ยวลองเปิดดูครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไดโอดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟก่อนดีกว่าครับ อันนี้หลอดติดยังหลอด backlight ติดแล้วครับขาวๆดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ ขาหนึ่งครับขาหนึ่งนี่มีไฟอยู่ครับ5 โวลต์นะครับ ส่วนขา6ซึ่งจะไปเลี้ยง USB นะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวจะโยงจากขาหนึ่งมาเข้าขา6นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูหน้าจอดูครับว่ามันขึ้นฟ้องไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้หน้าจอไม่ขึ้นฟ้องแล้วนะครับ ถ้าคนใช้เสาอากาศดิจิตอลที่ใช้ไฟเลี้ยงควรจะต่อนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้กล่อง อย่างอื่นครับกล่อง Android หรือว่า กล่อง True อะไรพวกนี้ กล่องอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไม่ต้องต่ออะไรเลยครับแค่ถอดออกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมก็จะต้องต่อเข้าไปก่อนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับผมก็จะทำ R ประมาณนี้ครับ R 1 โอห์มนะครับงอขาแบบนี้ครับเพื่อจะให้ใกล้เคียงกับขาตัวที่จะคร่อมนะครับ ก็จะต่อตรงก็ได้ครับ แต่ผมถ้าตัวไหนที่เป็นดิจิตอลนะครับ หมายถึงทีวีเป็นดิจิตอลควรจะต่อไว้ครับเพราะว่าบางคนใช้เสาอากาศไฟเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ดิจิตอลก็ไม่จำเป็นต้องต่อนะครับ ดิจิตอลทีวีครับที่มีตาคุดอยู่ด้านหลังฝาเครื่องครับเดี๋ยวผมจะต่อไว้ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวนะ ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไดโอดก็ได้ครับแต่ต่อ R ดีกว่าต่อตรงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมบัดกีเข้าแป๊บครับ นี่ครับการต่อของผมเพื่อจะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับ ผมก็จะต่อ ขาหนึ่งตรงนี้ครับ คร่อมขา6ตรงนี้ครับแต่ก็ระวังขาตรงนี้ไปโดน C โดนอะไรนะครับที่จริงผมจะต่อตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันปิ้นมันใหญ่กว่าครับต่อตรงนี้แล้วมาคร่อมกับขาตรง C ตรงนี้ครับ แต่อันนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ก็อาจจะมอง ดูคลิปก่อนหน้าก็ชี้ขาบอกอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้ การต่อแบบนี้ก็เหมาะกับคนที่ใช้คนที่ทีวีเป็นดิจิตอลทีวีนะครับเพราะ บางเครื่องต้องใช้ไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เมื่อกี้ก็ให้ดูว่า USB หายไปแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือแต่ เสียบเสาอากาศเข้าเพื่อดูภาพนะครับ โอเคครับ เนี่ยนะครับประกอบเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูครับ นี่ครับขึ้นโตชิบ้าแล้วนะครับ ที่ฟ้อง USB นี่หายไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งวิดีโอครับแสดงว่าเขาใช้ตำแหน่งวิดีโออยู่ครับ AV นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองดิจิตอลครับ เพราะว่ามีตาพูดอยู่ก็กันไว้ก่อนครับ ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมที่ไม่สามารถทำเองได้ครับ ที่อยากประหยัดก็แกะบอร์ดมาได้นะครับตัวนี้ ส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้ครับ แต่ต้องขึ้นฟ้อง USB นะครับผมทำให้ได้ครับในราคา ย่อมเยานะครับ ลองติดต่อโทรมาดูครับ 0863173462 นะครับ ราคาไม่เท่าไหร่ครับลองโทรมาดูครับส่งมา แล้วก็ แกะก็แกะให้มันดีๆครับเดี๋ยวจะ วงจรจะพังซะก่อนโอเคครับเดี๋ยวผมขอกดดู ไอ้ที่ว่าวงจรจะพังนี้ก็หมายถึงพวกซ็อกเก็ตตอนถอดออกนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดเดี๋ยวผมจะต่อ กดดิจิตอลดูครับสักครู่ครับ นี่ก็กดดิจิตอลแล้วครับช่องโมโน29ครับ หวังว่าคงไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะถ่ายเห็นประมาณนี้ครับคร่าวครับโอเคครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อย ส่วนถ้าใคร ไม่สามารถทำได้แกะบอร์ดส่งมาครับโทรมาถามว่าเท่าไหร่ดูครับแล้วก็ส่งมาทางพัสดุก็ได้ครับไปรษณีย์เคอรี่อะไรได้หมดครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ